ครูอิงนะครับ กับน้องผู้ที่ได้รับ ควายนะครับ ไปดูแล ก็ถือว่า ใจแลกใจเนาะ
ใจแลกใจค่ะ
ไปถึงกันก็จังได้นำกันมื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีขอให้ทั้งสอง ผู้มาอยู่นี่ก็ขอให้แพร่ให้พื้นมีขี้เกียจกำไร ไปในทิศทางที่ดี ออกลูกก็อยากให้ได้ตัวแม่พุ่นละมันจะได้เป็นมูลเป็นมั่งต่อไปส่วนครูอิงก็
แม่น
ดีแล้วละแบ่งปันน้องนุงไปนำนะครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายก็ขออวยพรให้ทั้งสอง มีแต่ความสุขคือเก่านะครับ ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอายขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
ว่าบ่ได้ใด
อาจารย์ก็บอก
<laughs> เอ้ยฝากได้บาทนี้ฝากดูแลต่อหนูฝากดูแลต่อเด้อค่ะมุ่นมั่ง เบิดเท่านี้แม่รักแม่คอก ก็ มีหยังก็โทรถาม ก็ขอให้แพ้ให้พื้นมื้อนี้แบ่งมาเป็นเงินแสนอนาคตข้างหน้าให้ได้แพ้ได้พื้นให้ได้เงินได้คำได้กำไรกำไรทั้งตัวผู้ตัวแม่นั่นล่ะที่อยู่นี่ ให้ได้เงินล้านให้ต่อไปเงินล้านต่อหน้าต่อไป ก็ให้เป็นควายคู่บารมีเด้อบัดนี้ อยากได้คู่บารมีไปผูกแขนผูกเขาเอาเขานำเด้อ นะ ก็ให้ ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ อ่ะฝากดูแล ถ้าดูแลเขาดีเขาก็จะตอบแทนเฮาเด้อน้องเด้ออ่ะเป็นพี่เป็นน้องกันจ้ะ
ครับผม
โอเคค่ะแล้ว
สั้นๆนี่แหละเรื่องพระเทศเนาะก็ถึงเทศเลย
ไปผูกเขาเอาเขาสองขา ไปจับเขาเอา แม่พ่อแม่นี่นะเอื้อยไปผูกเขาเอา ตัวก็ต้องผูกเขาเอาต่อ เอา
ครับผม
ผูกให้น้องแน่
ทั้งน้องไม่ทั้งน้องเก่า
น้องไม่น้องเก่าค่ะจับเข้าผูกเลยผูกมองได้ก็ได้
อาจารย์ มีผู้หนึ่งไปจับข้อ
สู้เซอร์เข้าเซอร์เข้านะเป๊ก
พ่อเข้าไปผูกเขา ผูกมองได้ก็ได้ค่ะ
เออผูกโลดบ่เป็นหยังดอก
บอกแม่มาอยู่น้ำกันเด้อ คำพูดเด้อแม่งามเด้อลูกเขาเอาลูกหนาเอาค่ะ
กันเด้อ เออจับไป
เพิ่นมักบอกดีๆเด้อค่ะ
ผู้เอาเขามันตอนนี้
ผูกเอาเขา
เออเอา
ผู้เอาเขา
สมบูรณ์แล้วล่ะมองก็จะไกลดอก
อยู่น้ำเพิ่นเด้อลูกเด้อ
แม่เจ้าของโต ไปให้ช่วย
ไม่ใช่ให้ใช้ควายได้ ไม่ใช่ให้ใช้ควายได้ ขอบคุณขอบคุณแม่งามตาเด้ออยู่นำกันมาตั้งหลายปี4 5 5 6 ปี ได้ปันลูกปันเต้า ก็ตั้งก็ขอโทษขออภัยที่แยกลูกแยกเต้าแม่ อย่าให้ อย่าให้ให้ลูกให้เต้า อย่าเครียดอย่าแค้นเด้อมื้อนี้มาส่งฮอดหลักฮอดคอกใหม่มาค้ำมาคูนเพิ่นเด้อค้ำหน้าคูนหลังเด้อแม่งามเด้อ กำลังลงจากรถก็เลยเมื่อยจักหน่อยเซาจักหน่อย บ่ายๆพุ่นแหละนะคะบ่าย 3บ่าย 4จังเอาลงน้ำ อันนี้แหละเจ้าของใหม่ค่ะเจ้าของใหม่ สวัสดีพี่น้องเลยค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวแน่อยู่ไสคอกเฮานี่
โอ้หูจักดิ หูจักสมพันธ์
โอ้เขินเขินโอ้เขินน้องชายเขินแบบบ่ได้ตั้งโต จู่โจมโลด
ภูวดาฟาร์ม
ครับภูวดาฟาร์มครับ อยู่บ้านห้วยหีบครับ
ห้วยหีบ
ครับ
อำเภอ
โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับ
ขึ้นสกลนครเนาะอำเภอเฮาบ่ได้ขึ้นนครพนมเนาะ
ครับขึ้นสกลนคร
เห็นไหมเชื่อผมไหม
สกลบ่ค่ะ บัดนี้ไอ้น้องชายชื่อเล่นชื่อหยังเกาะ
ชื่อเป็กครับ
น้องเป็กเนาะน้องเป็กเลี้ยงควายมานี่จักปีละค่ะ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วฮู้จักแม่งามตามาจักปีแล้ว
ปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆว่าติติดตามมาตลอดว่าติ
ครับ ครับ
เออเห็นลูกเราไป
เห็นแล้วครับ
เห็นอยู่
ครับผม
ชื่นชอบหยังในตัวแม่งามตาถึงอยากได้เอา
โอ้ส่งลูกครับ
ส่งลูกเนาะเห็นลูกเพิ่นทั้งตัวแม่ทั้งตัวผู้ว่าซั่นเถาะเป็นแม่ส่งลูก มื้อนี้ดีใจบ่ที่ได้แม่งามตามาอยู่นำ
ดีใจครับ
ดีใจเอาดีใจก็เรียกดีๆเด้อบ้านนี้มูลมังสังขยาของครูอิงนะคะขอส่งมอบให้กับน้องไส้น้องเป็กนะคะ บัดนี้ครูอิงเห็นตัวผู้ตัวหนึ่งพาไปเบิ่งตัวผู้ตัวนี้แน่นะคะ แข้งขาใหญ่ดีอยู่อายุยังหน่อยๆอยู่จักเพิ่นรับผสมไปบุนะคะ ถ้าเพิ่นรับผสมไปแล้วก็พอดีสิได้โฆษณาให้เพิ่นนำไปพี่น้องไปเบิ่งไปพาเอื้อยไปเบิ่งบักเทิกเจ้า อันนี้แม่งามตา เชื่องเชื่อง ถ้าออกมาได้ก็ออกมาเด้อค่ะเด้อจะงาม เชื่องเชื่องค่ะคุยมาคุยจับปรับเลยจับได้เล่นได้พร้อม ภูวนาถฟาร์มเหรอ
ภูวดาฟาร์ม
ภูวดาฟาร์มนะคะภูวดาฟาร์มเดี๋ยวครูอิงจะบอกที่อยู่ใหม่นะคะ เพราะว่าเท่าที่ครูอิงขับรถมาส่งน้องนี่ขับรถมาส่งแม่งามตานี่รู้สึกว่ามีควายหน่อยๆหลายตัวอยู่แถวบ้านเฮาอยู่แล้วเทื่อเขาเจ้านะคะ สิได้หูข่าวว่าอยู่นี่มีพอพันธุ์ใหญ่นะคะพอได้มาผสมเอาพันธุกรรมดีๆไป โอ้ ถือว่าใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ตอนนี้นะจะอายุได้แขวคู่นึงว่าสันทอพี่น้องได้แขวคู่นึงเบิ่งแข้งขาเดี๋ยวกูสิให้เบิ่งลักษณะเล่าก่อนนะคะจังสิไปถามน้องชายว่า เราสายเลือดใดสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นมือใหม่ที่เพิ่งมาเลี้ยงควายได้2 ปีนะคะ2 ปีกว่าแล้วก็ชื่นชอบควายงามนะคะ พันธุกรรมดีๆ อยากพัฒนานะคะก็เป็นถือว่าเป็นนักพัฒนาอีกผู้หนึ่งนะคะ สำหรับ รุ่นใหม่ของเฮานะคะ ในปัจจุบันนะคะที่อยาก มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็พัฒนาให้ได้ควายงามควายใหญ่ว่าสันเถาะพี่น้องนะคะจังได้ก็ต้องฝากน้องเป็กนะคะ อีกคอกหนึงไว้นะคะให้พี่น้องติดตามนะคะอ่ะโอเคนะคะ เห็นลักษณะแล้วน้องเป็กเว้าสู่ฟังนะคะว่า พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อหยังแล้วก็เป็นลูกของไผ
ชื่อ ภูนครครับ
ภูนคร
ครับ
เป็นลูกไผจ้ะ
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
เป็นลูกบิ๊กอุทัยโอ้ก็ซ้ำพ่อแล้วเนาะค่ะกระเบิงแน่หัน มันมาเส้นมันมาแบบแนวนี้เลยค่ะถ้าว่าบิ๊กอุทัยหรือสายเลือดของอุทัยนะคะ ก็คือเจ้าเนื้อค่ะ แล้วก็ เบิ่งนะคะข้อตันจือลือเนาะอนาคตข้างหน้านี่สูงใหญ่กว่านี้แน่นอน ตอนนี้อายุเท่าใดล่ะค่ะน้องเป็ก
3 ปีครับ
3 ปีแล้วได้ฟันคู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
โอเค ตอนนี้วัดส่วนสูงเบิ่งอยู่บ่ค่ะว่าได้เท่าใดแล้วตอนนี้
155
155 3 ปี155โอ้ตัวนี้นะอนาคตนะคะ สูงกว่า165แท้ค่ะในอนาคต ดีบดี170ฮอดแท้นะคะ เอาออกแลนดูดูเด้อค่ะจังได้กำเนื้อพ่อได้กำเนื้อแล้วเอาเข้าสนามได้เลยค่ะสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้หน้ารอพร้อม แข้งขาใหญ่นำลำตัวดีดีเนื้อหนังมา เนื้อหนังมาดี แต่ครูอิงตีหม่องหนึงก็คือก้นบ่โตน ถ้าว่าก้นบ่โตนนี่แสดงว่าน้ำเลี้ยงบ่ทันถึงเด้อ <laughs> น้ำเลี้ยงบ่ทันถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่มอีกจักน้อยหนึงค่ะ ตัวนี้สามารถเข้าสนามได้นะคะ ขอแค่ ปั้นดีๆเนาะปั้นดีๆเพราะว่าหน้าตาเล่ารอว่าสันเถาะบัดนี้ผสมได้ไป
ผสมได้แล้วครับ
ผสมได้แล้วนะคะ ปัจจุบันนี่ผสมในหมู่บ้านเฮานี่บ่ค่ะ
ครับผม
ผสมในหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านเฮาก็คือหมู่บ้านห้วยหีบตำบล
ครับผม ตำบลตองโขบครับ
ฮะ
ตำบลตองโขบ
ตองโขบ
ครับ
อำเภอ
โคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณจังหวัด
สกลนคร
สกลนครนะคะ เบอร์โทร
082ครับ
082
860
860
7275ครับ
7275 นะคะ ถ้าพี่ถ้าน้องสนใจอยากเอามาทับมาผสมนะคะสายเลือดดีๆนะคะ พันธุกรรมดีๆอยู่คอกนี่นะคะกะจังโทรหาน้องได้เด้อค่ะเด้อแล้วก็แกแม่พันธุ์มาหาเพิ่นโลดนะคะ เพราะว่าเพิ่นรับผสมแล้วผสมเป็นแล้วว่าสันเถาะ ผสมทองเท่าใดก็ค่ะ
1,500ครับ
1,500โอ้ราคาเกษตรกรมากเลยค่ะพี่น้อง1,500
เว้าคือหย่อสกลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วผู้ไทยติโอบ่แม่นหย่อเนาะผู้ไทย ผู้ไทย <laughs> 1,500เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ราคาก็ดีดีพี่น้องนะคะ ราคาดีเกษตรกรจับต้องได้เลยแล้วก็ได้พันธุกรรมดีๆนะคะ เห็นควายหน่อยๆหลายโตนะคะ ตามทางที่ครูอิง ขับรถมาเนี่ยนะคะ เอามาผสมตัวนี้โลดพี่น้อง ลงทุน1,500พี่น้องนิดเดียวนึงนะคะคอกอื่นนี่เขา 2-3 พันพุ้นเด้อค่ะเด้อแต่คอกนี้นะคะ พันธุกรรมดีๆเงินอุทัยนะคะ กระดูกกระเดี่ยวดีเนื้อหนังดีนะคะ แล้วก็ ราคาในการรับผสมนะคะ ก็คือจับต้องได้ง่ายๆเลยพี่น้องนะคะ อยากได้ควายราคาดีนะคะ ลูกควายราคาเงินแสนขึ้น มาผสมเจ้า
ภูนครครับ
ภูนครนะคะ เจ้าภูนครสายเลือดของบิ๊กอุทัยนะคะ
ราคา1,500
ราคา1,500นะคะ1,500 <laughs> เอา พายางนะคะเอายางรอบๆจักหน่อยเอา สวดส่งเอาเข้าสนามเลยเด้อ มีตัวผู้สิอยู่คอกอย่างเดียวบ่ได้เด้ต้องเข้าสนามนำเด้อค่ะ หนึ่งให้เราแล่นออกกำลังกายทุกเช้า โอ้ รู้สึกว่ามีสวนหญ้านำค่ะ นี่แหละการเลี้ยงควายงามต้องจังซี่ค่ะ เข้าสเต็ปเลยแสดงว่าน้องชาย วางแผนมาดีค่ะเฮ็ดสระน้ำเองว่าซั่นเถาะแล้วก็มีสวนหญ้าแพงโกลานะคะหนองน้ำสากับบักใหญ่หนึ่งแล้วก็มีบริเวณนะคะให้ลูกๆในคอกนี่ได้ออกย่างเล่นนะคะ อยู่ฝั่งทางหน้าเลย แล้วก็ล้อมรั้วอย่างดีเลยพี่น้องนะคะ แล้วก็คอกเราก็ถือว่ามาตรฐานเด้อค่ะเด้อนะคะเหลือแต่มุ้งเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้แมงบ่ทันหลายว่าซั่นเถาะเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนากับไข่แน่โล่งๆนะคะ โอเคนะคะ เอา ฝากพี่ฝากน้อง นะคะเว้าจักคำสองคำก่อนจบคลิป ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับ
ฝากเจ้านี้นำ
กับ เจ้าภูนครครับ
ค่ะ ถ้าใผอยาก
ใผอยากมาผสมกะผสมได้ครับ
โทร
โทร 082 860 7275 ครับ ราคา 1,500 บาทครับ
ครับ โอเคครับ อ้าว เข้าคอกค่ะ น้องชายกับมือใหม่ค่ะ <laughs> เว้าเกือบเก่งค่ะ พี่น้องค่ะ เว้าเกือบเก่งจักหน่อย แต่จูงควายเก่งอยู่ เป็นลูกเขยค่ะ เพิ่นเป็นลูกเขยบ้านนี้ เพิ่นมีไอ้ พอดีเพิ่นมีแม่รักแม่คอกของเพิ่นอยู่ทางพุ้นนะคะ ลูกไผตัวน้อยๆนั่น
1,500,000 ครับ
ลูกมา 1,500,000 โอ้
ตัวผู้
เป็นตัวผู้ อ๋อ อันนี้แม่รักแม่คอกเฮาติ
ครับ
ก็ถือว่าแข้งขาดีอยู่ได้ล่ะ ลูกน้อยก็ได้ อันนี้แม่รักแม่คอกเฮาค่ะ ตัวผู้ก็แข้งขาดีอยู่ใหญ่อยู่
ไปเลยก็มากับ
อยากใหญ่อยู่ เอาก็ถือว่าโอเคค่ะ นี่ก็คือว่า
เขาตรงไปซะก่อน
ถึงจะเป็นไม่สูงแต่มีลักษณะของแม่พันธุ์ทรงลูกนะคะ สังเกตตรงอ่างค่ะ สังเกตตรงอ่าง อ่างกว้างอ่างเลิกอ่างยาว นะคะ ก็นี่แหละแม่พันธุ์ลักษณะทรงลูกค่ะพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะบ่เคยเห็นกล้อง <laughs> นี่เด้ลูกไส้ลูกไส้1,500,000แข้งขาใหญ่ดีค่ะ ตัวต้นดีอยู่
หัวเขามาหนีดิ
อ้าว
เขามาถอดนี่เขาเดียว
โอเคค่ะ ปาเฮาไป พาไปเบิ่งแม่งามตาบัดนี้ ฝากเด้อค่ะเด้อฝากติดตามคอกเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะเอาแม่งามตาอยู่นี่เด้อเป็นแม่รักแม่คอกให้เพิ่นเด้อลูกเด้อ
มาเมื่อกี้นี่มองเงินลงไป
มาส่งถึงที่แล้ววันนี้
เนี่ย ตรงนั้นอีกเรื่องจะเป็นทางโค้ง
เดี๋ยวควีนพาไปเบิ่งสถานที่ในการวางแผนเลี้ยงควายงามต้องเป็นอย่างนี้ค่ะน้องมาถึงทาง นี่คือสระน้ำค่ะ ทางลงกับไข่แน่อยู่ทางลงบ่อลมครูอิงทดสอบแล้วผ่านค่ะ ทางเดิน บริเวณเดินอยู่ข้างหน้า บริเวณเดินเล่นอยู่ข้างหน้า ล้อมรั้ว รั้วรอบขอบชิดดี มีสระน้ำให้ลูกลงเล่นน้ำ แล้วก็ฝั่งทางนี้เป็นคอกค่ะ เป็นคอก แล้วก็สวนหญ้าทั้งผุนโอ้ ถือว่าสถานที่พร้อมเลยค่ะ เหมาะเหมาะมาก นะคะ แล้วก็กำลังขยาย กำลังขยาย เมื่อในคู่อิงกะคือว่าล่ะค่ะ ลูกทุกโตหักแพงต้องมาแบบ VIP ค่ะ หกล้อมาส่งเลย นะคะ โอเคค่ะสำหรับครูอิงนะคะก็ขอ ยุติเส้นทางในการ เลี้ยงนะคะเลี้ยงควายไว้จัก พักหนึ่งนะคะ เพื่อหยังเพื่อที่จะให้สามีได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ขอส่งมอบนะคะ มูลมั่งของครูอิงให้กับน้องไส้ไปต่อยอดต่อ นะคะสำหรับคลิปนี้ครูอิงก็ฝากทุกคนติดตามเนาะนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามคอกน้องไส้น้องใหม่สำหรับวงการนะคะ ก็คือน้อง เป๊ก ครับผม <laughs> น้องเป๊กนะคะ แล้วก็ภูวดาฟาร์มนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยหีบอำเภอ โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะเดี๋ยวครูอิงขึ้นเบอร์โทรและก็ที่อยู่ไว้ในคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ให้น้องเฮาที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ โทรหาเพิ่นบัดเวลาเฮาอยากเอา ลูกๆในของเฮามาผสมสายพันธุ์ดีๆ สายเลือดดีๆ ลงทุนน้อยเดียวค่ะพี่น้องเฮาก็ได้ ลูกควายราคาแพงๆขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ครูอิงไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ